ไม่ไหว
ไอซ์ อภิษฎาพาน้องเลอาเดินเล่นที่อิตาลีถามลูกไหวไหม คำตอบทำแม่ขำลั่น เก็บบรรยากาศมาฝากทุกครั้งสำหรับนักแสดงสาวไอซ์ อภิษฎาที่ได้บินลัดฟ้าไปประเทศอิตาลี บ้านเกิดของสามีสุดที่รัก พร้อมกับลูกสาวน้องเลอา ล่าสุดไอซ์ อภิษฎานั้นก็ได้พาน้องเลอาไปเดินเล่นรับลมชิลๆดูธรรมชาติที่ถูกจัดสรรไว้อย่างสวยงามกับอากาศเย็นๆ เพียงแค่ สิบ องศาเท่านั้นซึ่งหนึ่งในบางช่วงบางตอนไอซ์ อภิษฎานั้นก็ได้เดินขึ้นเขาเล็กๆ และหันไปถามน้องเลอาว่าไหวไหม โดยคำตอบที่หนูน้อยบอกออกจากใจจริงนั้นว่าไม่ไหว ซึ่งก็ทำเอาคนเป็นแม่ถึงกับหัวเราะออกมาในทันทีเลยล่ะค่ะ
ไหวไหม
ไม่ไหว
<laughs> มี
งานนี้น้องเลอาเนี่ยช่างพูดช่างเจรจาบอกถึงสิ่งที่เพิ่งได้เจอบนเขา มีสัตว์หลากหลายชนิด โดยหนูน้อยนั้นบอกไม่ชอบ แต่อยากจะมาอีก แม่ไอซ์ถึงกับแอบงงไปเลยทีเดียวค่ะ อันนี้พอแฟนๆได้เห็นต่างก็พากันเข้ามากระหน่ำหัวใจรัวๆ ตกหลุมรักน้องเลอาทุกครั้งที่ได้เห็นไม่ไหวบอกไม่ไหวฮ่าฮ่าฮ่าถามสองรอบก้ามไม่ไหวฮ่าฮ่าหน้าฝรั่งพูดไทยคือน่ารักมากๆเลยครับ ต้องสอนลูกแบบไหนทำไมดูเก่งขนาดนี้ น่ารักฉลาดมากแค่ไม่กี่ขวบ
ไม่สบาย
ไม่สบายอีกเหรอนั่งนั่งสบาย แบบนี้ยังไม่สบายอีกเหรอเลยอ่ะ หมอมดหนักนะ ฮะสบายยัง ฮะ
บอกได้เลยค่ะว่าใครๆเนี่ยก็ตกหลุมรักน้องเลอากันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ